สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ เมื่อวานนี้มีนักข่าวช่องแปดช่องแปดนะฮะ นะครับ ติดต่อมาหาผมกรณีมีคนเอาชื่อทนายคลายทุกข์ นะ ไปใช้ นะครับ แล้วปรากฏเป็นทนายความด้วย แล้วไปเช่าบ้านเขาทำสำนักงานทนาย เสร็จแล้วก็เบี้ยวไม่จ่ายเงินค่าเช่าเป็นเวลาปีสองปี แล้วเขาก็ไปร้องที่เพจสายไหมต้องรอด จนเป็นข่าวดังไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนหลายคนเนี่ย นะครับ ก็สอบถามมาที่ผมนะฮะ นะฮะผมก็ตกใจฟังแล้ว เอ๊ะผมไปเช่าบ้านใครทำสำนักงาน เพราะว่าสำนักงานของผมเนี่ย นะครับ ไม่ได้ติดหนี้ธนาเอ่อไม่ได้ติดหนี้ธนาคารนะครับ นะสำนักงานเนี่ยเป็นเอ่อเป็นสำนักงานของผมเลย นะครับ ไม่ได้เช่าใครนะฮะเพราะฉะนั้นผมไม่เคยเช่าสำนักงานอะไรของใครที่ไหนยังไง ดังนั้น ทนายความที่เอาชื่อผมไปใช้เนี่ยนะทนายคลายทุกข์เนี่ยคลายทุกข์เนี่ยนะฮะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียง นะซึ่งผมกำลังพิจารณาว่าจะดำเนินคดีหรือไม่ นะ นะเป็นทนายความไม่ควรจะละเมิดสิทธิ์คนอื่นนะเพราะคำว่าทนายคลายทุกข์เนี่ยก็ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของทนายคลายทุกข์ แล้วก็เป็นการละเมิดสิทธิการใช้นามทำให้พี่น้องประชาชนสับสน แล้วก็ไปทำในสิ่งที่ไม่ดี ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนนะครับ อย่าหลงเชื่อนะ นะทนายคลายทุกข์ก็มีสำนักงานอยู่ที่รัชดาสามสิบหกและก็ที่รามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่งเท่านั้น และตึกก็เป็นของตนเองไม่ได้เช่าใคร นะครับ อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะฮะ ฝากไว้แค่นี้ครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วย สวัสดีครับ